หนุมานเป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดีต่อเจ้านาย และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักลูกน้องของพระราม การบูชาหนุมานจึงให้ผลทั้ง 1. เจ้านายรักลูกน้องเอ็นดูลูกน้องมากขึ้น 2. ลูกน้องซื่อสัตย์กับเจ้านายอยู่ในโอวาทมากยิ่งขึ้น หนุมานมีพลังและความว่องไวล้ำเลิศไม่เพียงแต่เหาะเร็วดังลมเท่านั้น แต่หนุมานยังมีพลังยกถอนภูเขาได้ หดและขยายร่างได้ตามต้องการ และลงหนได้เมื่ออยู่ในสงครามหนุมานจะมีลักษณะน่าสะพรึงกลัว กล่าวคือร่างใหญ่เท่าภูเขา ผิวกายเป็นสีเหลืองดังทองหลอม ผิวหน้าสีแดงดำทับทิม มีหางยาวมาก หนุมานจะทำให้ศัตรูกระจัดกระจายโดยใช้เสียงคำรามอย่างน่ากลัว